สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับอู่ธนพลแทรกเตอร์ครับ นี่ครับ พามาดูความคืบหน้าของคัน 6600 Ford 6600 นี่ครับ คันนี้ทำเครื่องนะครับ แล้วก็ถ่วงลูกปืน คันหน้า นี่ครับ หรือเครื่องอะไรออกมาแล้ว นี่ครับ พวก เฟืองพวก น็อตพวกอะไรที่รื้อออกมาก็เอาอยู่นี่แหละหมดแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มีนี่ พวกนี้ครับ นะครับ แล้วก็คัน 6640 นะครับ ทำคันหน้า คันนี้ทำคันหน้าครับ ฮอตโอ้ พอแท็กเตอร์กำแพงเพชร มาไกลตัวนี้ มาจากกำแพงเพชร โอ้ที่ช่างอืดไปทำงานเลยตัวนี้ครับ หจก พอแท็กเตอร์กำแพงเพชร มาไกลจริงๆเลย นี่ครับ คันนี้ทำคันหน้า ตอนนี้เลือกมาแล้ว เลือกมาแล้ว อ๋อ คันนี้มีคันหน้า ระบบไฮดรอลิก แล้วก็เปลี่ยนซิล ครับ ครับ
การไหนครับ
ครับ
อ๋อตั้งแต่
พาไปดู
ตั้งเลยครับ
อันนี้ ยามาฮ่า <laughs> เฮ้ยยามาฮ่าหรือเปล่า ไม่ใช่ ดูตรงไหนวะ นี่ครับ ซิล เปลี่ยนซิลแล้วก็ เพลากลาง มันรูดครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ร้านอู่ธนพลแทรกเตอร์นี่ อยู่ตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปิงครับ ธนพลแทรกเตอร์ ช่างนาย
เสร็จแล้วมาแล้ว
นี่ครับ โอ้ย นี่ พามาดูคันนี้ นี่ครับ เสร็จแล้ว
แจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยม
แจ๋วครับเยี่ยมครับ รถไถเล็กของเรา <laughs> เพิ่งออกไปจากอู่นะครับ โอ้ <laughs> โอ้แรงตัวนี่ แรงตัวนี่ สุดยอดเลย <laughs> ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ <laughs>
แจ๋วมากแจ๋วมาก
แจ๋วมากครับ รถไถเล็กของเรา <laughs> โหแรงมากเลยดูดิครับ <laughs> โคตรแรงเลย เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้กับอู่ธนพลแทรกเตอร์ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ธนพลแทรกเตอร์ 080 037 9508 080 037 9508 อยู่ตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปิงครับผม นี่ครับ มันจะอยู่ถึงเฉียง นี่ครับ อยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้ หน้ายักษ์เขียว <laughs> หญ้านักเขียว เอาละครับ อู่ธนพลแทรกเตอร์ รับซ่อมรถไถฟอร์ด คูโบต้า จอห์นเดียร์ รับจ้างถมดิน ขุดสระลงลูกรังครับผม ราคาย่อมเยา สำหรับวันนี้อู่ธนพลแทรกเตอร์ขอลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ